ขอถามเรื่องที่ลิซ่า repost
อ๋อค่ะ
เจ๊เกลแบบเต้นทุบโคกอะไรเงี้ยแม่เห็นไหมคะ
ค่ะ เห็นค่ะเห็นค่ะก็มีคนส่งให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ
อย่างอย่างคลิปวันนั้นที่ถ่ายน้องแอบิเกลมันเป็น
ค่ะ
moment อะไรยังไง
วันนั้นไปเชียร์พี่พายุแข่งว่ายน้ำค่ะก็เหมือนเราก็ ครอบครัวเราก็เหมือนไปตั้งเต็นท์ คือไปแข่งต่างโรงเรียนแล้วก็เหมือนกับ มันก็จะเป็นเหมือนห้องพักนักกีฬาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีผู้ปกครองดูผู้ปกครองแล้วก็นักกีฬาอะไรเงี้ยแบบเหมือนไปสุมกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็เอาเสื่อเอาเก้าอี้แบบ เก้าอี้แคมปิ้งเอากับข้าวกับอะไร
เออ
แล้วก็เหมือนช่วงแบบเบรกระหว่างรายการอะไรเงี้ยก็ก็เนี่ยแหละก็ entertain กันไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ เขาก็ทำเปิดเพลงแล้วเขาก็ทำ
จริงจริงๆต้องเปิดต้นแบบให้เขาดูไหม
เห็นว่าไอซ์เนี่ยเหมือนเปิดให้เขาดูก่อน
อ่า
แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำเพราะเหมือนเปิดให้เขาดูบนรถ
อ่า อ่า
แล้วก็ ก็คือเปิดให้ดูเช้าวันนั้นใช่ไหมเปิดให้ดูบนรถแล้วก็
อ่า
วันนั้นอ่ะเหมือนก็เบรกเบรกกันอยู่เงี้ยพอเปิดมาเขาก็ทำ
อ่า
แม่แบบเขาเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่าไม่ได้ซ้อมอะไรมาก่อนเลยแล้ว
เซอร์ไพรส์ว่า ทำไมดูแล้วทำได้
อ่า
เราดูเรายังทำไม่ได้ แต่ว่าเอ้ยทำไมแบบว่าเออเขาแกะท่าได้อะไรเงี้ยทำไมเออค่ะ
อ่า แต่เสียงคุณแม่คุณพ่อในคลิปคือหัวเราะฉ่ำ
เขาน็อตดูชอบใจมาก
ใช่เพราะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ
เออ
คนก็ชอบว่าแบบว่าเจ๊เกลก็คือแบบว่าเขาเรียนรู้ไวทุกอย่างเลย
ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะก็ เรียนรู้ไวแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ฟังทุกเรื่อง เรียนรู้กับทำในอีกเรื่องหนึ่งค่ะค่ะ
เออ อย่างอย่างมันอย่างมันมีคลิปที่น้องเกลเขาพูดคำว่าปัดโถเอ้ยหรืออะไรสักอย่างผมก็บอกว่าคลังคำศัพท์เด็กสามขวบแน่นมาก
ภาษา ค่ะ ก็ชมว่าส่วนหนึ่งอะเนาะก็ต้องยอมรับว่า บางอย่างก็คือดูคอนเทนต์ร่วมกับพี่ใช่ไหมคะพี่นั่งดูอะไรก็บางทีน้องก็ดูด้วยสองก็คือ
อืม
เพื่อนผู้ใหญ่เยอะค่ะแล้วก็ชม เราก็อยากจะตักตวงช่วงเวลานี้เนาะก่อนที่จะไปโรงเรียนเนี่ยเราออกไปทำงานแล้วก็หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรไปออกกำลังกายไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยคุณผู้ชมก็เอาไปด้วยตลอดเพราะว่าก็อยากจะใช้เวลาที่ก่อนเขาจะไปโรงเรียนอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจอผู้ใหญ่เยอะอยู่กับผู้ใหญ่เยอะก็ ก็จะฟังผู้ใหญ่คุยกันเยอะค่ะ
จริงๆนอกเหนือจากคำนี้ที่ที่ชมอยู่กับน้องมีอะไรแปลกๆบ้างไหม
มี เยอะอ่ะ มันจะเป็นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะแต่ว่ามันมันเป็นแบบผู้ใหญ่อ่ะรู้ว่าแบบฟังผู้ใหญ่มาพูดอ่ะค่ะ
เออ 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 ยังยังย้อนกลับมาคลิปถ้าเป็นสุดสะโพกลิซ่าให้ดูก็บอกว่าคิดถึง ได้มีการพูดคุยกันบ้าง
ค่ะ ก็วันนั้นน่ะจริงๆอ่ะ พี่เหนิงอ่ะโทรหา
อ่า
อ่าพี่ ฤทธิ์อะไรเงี้ยว่า ก่อนที่พ่อจะโพสต์ก็เปิดเปิดให้แกดูนี่
อ่า
ค่ะก็มีก็ก็ก็บอกคิดถึงชมก็บอกว่าเออว่า กลับมาอยากกินอะไรก็บอกเดี๋ยว
อ่าแสดงว่าเจ๊เกลได้มีการวิดีโอคอลคุยกันก่อน
เดี๋ยว เรียบร้อยแต่ตอนนั้นเม้งอยู่เจ๊เกลเม้งอยู่
อ่า อ๋อ แล้วเป็นคนเดียวที่ได้ขึ้น story อินสตาแกรมลิซ่าด้วย
<laughs> ค่ะ
เออ
เฮ้ยแต่เป็นความน่ารักที่แบบว่ายังแบบติดต่อกันตลอด
ก็มันชมว่ามันก็ตลกจริงๆมันก็ตลก
อืม จะมีคลิป moment คุณแม่คุณลูกเต้นท่าเดียวกันด้วยไหมคะ
แม่ต้องสู้ไหมคะแม่ต้องสู้เจ๊เกลไหมอ่ะ
โห ไม่สู้หลีกให้
โอ้
ไม่เป็นไร
ยอมยอม
คันนี้ขอข้าม ค่ะ
อย่างอีกคลิปหนึ่งคือที่แบบเอ่อพี่
ค่ะ
ทีม
พิมพ์
อ๋อค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้ก็คือ
ไปเจอกันได้ยังไง
คือเขาเจอกันครั้งแรกก็คือที่รายการสามแซ่บใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบพี่คนที่
อ่า ตายุงกา
มียุงกัดที่ตาใช่แล้วก็ เราก็เลย เหมือนบางทีก็ต้องเปิดเพลงที่เขาให้เขาฟังอะไรเงี้ยเวลาแบบขึ้นรถ ก็เปิดอะไรเงี้ยให้ค่ะ
เขา request เองเลย
เขาก็จะมีเพลงเขาจะมี playlist ของเขาเพลงที่เขาชอบฟัง เอ็ม วี ที่เขาชอบดูอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะมีก็จะมีพี่คิมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ พอดีแม่ก็สนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกันกับ เอ่อ เจ้าของค่ะ <laughs> กับเอ่อคุณแม่ของพ็อกซี่ค่ะค่ะก็เลย
อ๋อ
ก็เลยเออแบบว่าว่างๆว่านัดมาเจอกันอะไรเงี้ยก็บางทีก็ก็ยังคุยกันว่าเออบางวันไหนถ้า location ได้บางทีก็จะให้น้องไปเชียร์ ไปเชียร์พี่อะไรเงี้ยแต่วันนั้นพี่เขาก็ไม่มีงานพอดีค่ะก็เลยนัดไปเล่นสลามด้วยกันไปเล่นบ้านบอล
อ่า อ่า เขาบอกเจมีเพื่อนใหม่ดูแลเพื่อนคนนี้ดีมาก
ตลอด ตลอดก็ช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี้ยก็จะเพื่อนใหม่ก็จะเป็นพี่คิม
จะมี อ่า
ก็พี่เหนิงไอซ์อะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเกลไม่สนใจ
โอ้
เกลไม่สนใจก็จะแบบใจเจ็บช่วงนี้ใจเจ็บพี่เหนิงบอกใจเจ็บ
โดนเมินแล้วโดนเมิน เออ ก็คือพี่กิมยืนหนึ่งตอนนี้
อ่า ใช่เพราะว่าเหมือนมีช็อตที่เขามาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเพราะว่า ชวนพี่คิมมาออกกำลังกายด้วยมาเป็นแก๊งออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็จริงๆเพื่อนเกลก็อยู่กันครบแต่ว่าเกลก็
แล้วพี่ทีม
รับอยู่กับพี่คิมคนเดียวอ่า
คนก็บอกว่าแบบเจ๊เกลเวลาอยู่อย่างเงี้ยคือแบบน่ารักดูแบบเป็นโมเมนต์ตัวเล็กตัวแม่จ้า
ตัวเล็ก ค่ะตัวเล็ก ตัวเล็ก หนักสิบโล
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเหมือนเหมือนรับลมถึงตีเหมือนป๊าป๊าไหมคะแบบว่าเหมือนคุณพ่อ
จริงๆฉันว่าไม่ใช่ตีหรอกแต่ว่าเขาชอบคนใจดี
อ๋อ
แล้วเด็กมันจะสัมผัส
อ่า
energy มันจะสัมผัส vibe ได้อะไรเงี้ยเขาก็ แม้แต่เอ่อเพื่อนผู้หญิงที่พี่ผู้หญิงที่เป็นรุ่นแบบเพื่อนแม่หรืออะไรเงี้ยคนที่เขาชอบที่เขาติดเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่ใจเย็น
อืม
ใจดีแล้วจะจะชอบชอบคนตามใจแหละ
อ่า
ง่ายๆเนาะ
อย่างตัวพี่ชมเองงานช่วงนี้มีไปต่างประเทศอีกไหม
เออช่วงถ้าครึ่งปีหลังก็จะน้อยลงค่ะมีบ้างแต่ว่าจะไม่ได้แน่นเหมือน มกราจนถึง ถึงคานอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วงครึ่งปีแรกชมจะแน่นนิดนึงค่ะก็ ครึ่งปีหลังก็จะมีแค่ มีแค่กรกฎาเนี่ยที่ชมจะเดินทางแล้วก็นอกนั้นก็ส่วนมากก็เป็นทริป family ละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับงาน
เป็นแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็หมดแล้วครึ่งปีหลังชมจะชิลชีวิตชมมันจะประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ต้องวันเดียวกันเลย